สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush อีกครั้งนะครับนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันมานะครับอันนี้ต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับผมผม จริงๆ Channel เนี้ยผมก็แบบถ้าตอนแรกๆทำเนี่ยก็ด้วยได้ที่เราใจรัก One Piece นะครับ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีน้องๆนะครับร่วมมาคอมเมนต์นะครับ มาให้กำลังใจผมเยอะมากๆนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ มีบางคอมเมนต์บอกว่าจะ สนับสนุน ไอ ดี ด้วยนะครับผมผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผม นะฮะ ก็ เดี๋ยวไว้คุยกันเป็นโปรเจกต์ไปนะครับผมตอนนี้ผมอาอาจจะยังไม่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 สะดวกหลายๆเรื่องเช่นอาจจะติมีภารกิจบ้างนะครับแต่พยายามจะลงคลิปทุกวันนะครับผมคลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมารีวิวหนึ่งตัวละครนะครับผมที่เพื่อนๆเอ่อเจอในแรงบ่อยๆนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ป่วนสุดๆโหดสุดๆนะครับผม เก่งมากๆนะครับผมถ้าเล่นดีๆเก่งมากๆสเต็ปดีนะครับโอเคนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปชมกับตัวละครนี้ครับ นี่ครับผมเป็นในส่วนของเมาโก้นะครับหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งเมาโก้นั่นเองครับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวครับผม นี่เป็นไงนะครับโอ้โหโคตรสวยโคตรเท่นะครับเป็นเป็นแบบเป็นนกฟีนิกซ์นะครับเขาเรียกฟีนิกซ์เมาโก้นั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องเหมือนกันนะครับผมชี้ชี้เห็นไหมชี้นะมาตรวจมาตรวจโรงงานนะครับเลยชี้นะครับผมไม่ใช่นะครับผม ก็นะเราไปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งก็คือจู่ๆเริ่ม เริ่มจากเก็บ king ก่อนได้ยังไงล่ะนะฮะแบบเป็นชื่อท่าที่แบบเป็นคำพูดนะครับผมท่านี้นะครับก็จะเป็นท่าที่เราจะสามารถ heal เพื่อนได้นะครับผม อ่านะครับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้นะครับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้มันเขียนว่าอยู่ไกลใช่ไหมก็คือแบบระยะพุ่งมันก็ไกลไงล่ะครับแล้วก็เป็นเอ่อในลักษณะของ ฮิวเพื่อนนะครับผม ฮิวเพื่อนท่าที่สองครับกรงเล็บนกอมตะนะครับหรือกรงเล็บฟินิกซ์นั่นเองนะครับผมก็เป็นท่าที่เขาจะ เขาเรียกว่าจิกนะจิกลงมาจิกจิกจิกนะจิกศัตรูลงมานะครับความเร็วศัตรูก็จะลดด้วยนะครับผม นะท่านี้ก็ แรงครับแรงครับแล้วก็ติด boost โรเจอร์แตกเลยนะคุณสมบัตินั่นเองนะครับผมก็คือเขาจะฮิวตัวเองนะครับผมฟื้นฟูต่อเนื่องเมื่อตัวเองล้มลงนะครับพอเราล้มพอเราล้มเขาก็จะฮิวตัวเองนะครับผม นะอ่าฟื้นฟูอีกนะครับเมื่อโดนศัตรูซัดปิวก็คือมันคือนกฟินิกซ์อ่ะให้เรานึกภาพนะครับผมนะแล้วก็ ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งครั้งก็คือมีการตายครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเมื่อถูก เค โอ นะครับย่น cooldown skill หนึ่งอะไรว่าไปนะครับผมคือเป็นตัวละครที่อ่ะถ้ามองผิวเผินนะครับก็คือคุณสมบัติเขาอาจจะแบบ แม่งแบบ เล่นในยุคนี้ได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่า คุณอาจจะกำลังเข้าใจผิดนะครับว่าเมาโก้เป็นสายที่คุณจะต้องวิ่งยึดธงไล่ฆ่านะครับผมอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดนะ สำหรับผมแล้วนะครับ มัลโก้คือตัวฮิลเพื่อนที่ดีที่สุดในเกมนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามีตัวอื่นหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้ฮิลดีที่สุด เดี๋ยวผมนะครับจะมา เล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าการฮิลเพื่อนของผมนั้น มันจะยากหรือเปล่านะครับ
お前をぶっ飛ばしに来た。お前らの伝説のヒーローになってやる。
มาครับผม มัลโก้ลูกเรือของหนวดขาวนั่นเองนะครับ นี่เป็นไงทุเรศนะครับผมคือ เนี่ยมีคนใช้โซโลแดงนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าแรงระดับนี้ไปใช้โซโลแดง เนี่ยฮะ ก็ มันมันมันโซโลแดงมันไม่ใช่โซโลเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะตายแล้วดูดิ คือแบบผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึง มาให้เพื่อนร่วมทีมมันแบบเล่นยากอะไรเงี้ย ผมไม่ฮิวนะครับ โอเค อ่ะฮิวให้เพื่อนก่อนโอเคครับสามตัว ยึดไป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 โอเคครับผม step คือฮิวนะ step คือฮิวนะเราเราก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องยึดธงอะไรมากมายนะครับ <coughs> โอเคได้อยู่ อ่านี่เจอกรงเล็บ ใครมาใครมา กราฟ กราฟครับกราฟใจเย็นกราฟ ใครใคร นี่แหละนี่แหละนี่แหละเออไม่โดนครับ หลบก่อนหลบก่อน โอ้โหกระเด็นออกมา ใจเย็น เนี่ยครับต้องต้องต้องเล่นในเชิงแบบสายซับนะครับสายซับ โอเคคิดใกล้ตายครับเติมให้คิดนะ โอ้โห ติดบูทติดบูทวิ่งยาวเอ้ยใครมาใครมา โอ้โหติดท่านี้ครับ เขาจะช็อตนะเขาจะช็อตเขาจะช็อตเรา นี่นี่ อ๋อ อยากจะฮิวให้คิดนะครับแต่คิด ยังยังฮิวไม่ได้ครับโอ้โหแตกครับคิด โอ้ย เพื่อนไปไหนหมดเนี่ย หนีออกมาก่อน ไม่ต้องฮิวแล้วจะตายเอาเยอะเยอะ จะตายเอานะครับโอเค ไปสายวิ่งเหมือนกัน โอ้โห เจ็บหนักเจ็บหนักมาโก้เจ็บหนัก หนีก่อนหนีก่อน เจ็บหนักเจ็บหนัก อืม โอ้โหแตกครับผม สิบกว่าวิฮะไม่น่าทันนะครับผมเขาน่าจะเขาน่าจะยึดไม่ทันนะครับ โอเคได้อยู่ครับเก้าแปดเจ็ด เราเน้นปวดนะเน้นปวดเมื่อกี้เขาดอนแล้วผมเห็น นี่แน่ นี่แน่โอเคครับผมใส่ฮิวนะใส่ฮิวให้เพื่อน
海賊が相手だ。
ยึบไปครับผมเดี๋ยวเราไปยึดธงดีนะครับ น่าจะทันอยู่ โอ้เจอรอว่ะเพื่อน หลบครับเราโอ้ได้ได้รอได้ ได้ได้ อุ๊ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเพื่อนเพื่อนว่าไงเพื่อน ฮิวเพื่อนก่อน นี่ไงหัวเราะนะเหรอไอ้โรเจอร์ มึง เมื่อกี้กดหัวเราะจังนะ โอเคยาวไป ยาวไปยาวไป อ่ะแน่มีตัวมีตัวมีตัวมามีตัวมา โอ้โหโดนไว้เฮ้ย หลบมาก่อน โอ้โหโดน โอ้โหกันตายหายเลยฮะ เกินไปปะเนี่ย เป็นก๊อตก่อนครับผมเพื่อเอาธงคืนมาก่อนนะฮะ แตก รู้เรื่อง ยึดก่อนยึดก่อนยึดก่อน ยึดตรงนี้ก่อนยึดตรงนี้ก่อนโอเค ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบตายนะครับผมเพื่ออ่าเล่นเมาโก้ให้ดูนะครับ หลบได้หลบได้หลบได้ ต่อยมาเออต่อยมาไอ้ไอ้ตายตายเอ็งมีฝีมือเปล่าเออเอาเอา เออชาร์จมา ไม่สะเทือนหรอกเพื่อน แตก ไม่แตกถึกจริง โอ้ my god ห้าสิบวิครับผม ก๊อตก๊อตหิวให้ก๊อตก่อนโอเค อุ้ยอุ้ย นี่ไงโอ้ยตาย หลบก่อนหลบก่อน เออ แล้วอะไรจะเอาอยู่แล้วโอ้โหมันยืนสามตัวเลยเหรอ หิวเพื่อนกันโอ้หิวไม่ได้โดนตัดเลือด โอ้โอ้โอ้ เจ็บหนักเจ็บหนัก ยังชนะครับผม <laughs> เหน็ดเหนื่อยจริงๆฮะแต่ว่าเล่นดีนะผมบอกก่อน โอ้ อืม เอาละครับ ยึดธงก่อนนะสายวิ่งยึดธงแรกแล้วครับจังหวะนี้ แต่ธงบ้านเราไม่ต้องกลัวนะครับธงบ้านเราไม่ต้องกลัวเลย โอเค ดอทไปดอทไปเออดอทไปสวย นี่แหละ ฟื้นฟื้นฮิวให้เพื่อนกันนะ สวย ออมมาธงบ้านนะครับออมมาธงบ้านก่อน ก็ต้องมีป่วนบ้างเล็กน้อยไอ้ยา ใช้ใช้สอง skill เลยเหรอใช้สอง skill เลยเหรออืมอืมไม่เนี่ย เราเราจะไม่ยึดไม่ยึดนะครับเราจะไม่ฝืนนะไม่ฝืน คือถ้าฝืนเราก็แตกอะ ใครปะ โอ้ยโดนตัดเลือด มันหลอยเราอะ โอ้โหหลอยเราครับผม ขี้โกงไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกงหลอยเหรอหลอยเหรอ โอเค เฮ้อ ไม่ยอมให้ยึดธงหรอก สวยครับเพื่อนดึงมาแล้วฟรีรอยาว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 ไปยาวไป ฮิวไว้ก่อนจะหลบทำไมล่ะเพื่อน สวย ธงบ้านธงบ้านเฮ้ยธงบ้าน โอ้ชาร์จชาร์จ โอ้โหแตก เออเพื่อนเราเติมนั่นแหละครับจังหวะดี ยิงไป อุ้ยเกือบ อืม โอ้ กันธงกันธงแล้วกันธงกันธงเพื่อน กันธงถ้าเสียธงนี้จบเลยนะถ้าเสียธงนี้จบเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแปดวิแปดวิ แปดวิแปดวิ โอเคครับผมโอ้โหโคตรตึงอ่ะ โคตรตึงจริงอ่ะ เอาละครับสำหรับมาโก้นะครับผมก็หลายๆคนอาจจะเล่นเป็นเป็นแบบสายป่วนธงยึดธงนะครับผมแล้วก็ชอบพุ่งข้ามข้ามข้ามสระอะไรอย่างเงี้ยนะครับในด่านอาลองปาร์คหรือว่าจะเป็นด่านชาบอนดี้นะครับผมมันก็สามารถพุ่งได้นะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมจะเล่นเป็นสายฮิวเพื่อนมากกว่านะครับเพราะว่า เอ่อต้องบอกว่าคะแนนเราจะไม่เยอะนะครับถ้าเราเล่นเป็นตัวฮิวนะครับผมแล้วมันเป็นตัวฮิวที่ดีมากนะครับผม ทำให้เกมพลิกได้นะครับจังหวะเพื่อนเราใกล้ตายเราก็ฮิวให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมมองว่าเราก็จะเป็นเป้าเป้าสายตาเหมือนกันนะครับเราพยายามอย่าเข้าไปบวกนะครับถ้าเราเอาเมาโก้เข้าไปบวกเนี่ย ผมว่ามันอันตรายนะครับผมแล้วก็ถ้ายึดธงไม่ได้ให้ถอยออกมานะครับ step ผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะไม่เหมือนบิ๊กมัมนะครับที่แบบเราจะแบบยื้อยื้อยื้อธงไว้นะครับผมเราจะยึดให้ได้นะครับผมแต่ว่าสำหรับเมาโก้นี่เป็นไงชี้ชี้ นะครับสำหรับเมาโก้ก็ ควรจะเล่นเป็นสายฮิวนะครับสำหรับผมนะฮะถ้าใครมีเทคนิคดีๆสำหรับเมาโก้ก็แนะนำเข้ามานะครับผมก็ยังไงขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกดติดกด subscribe กันนะครับผมแล้วก็ กด follow กดกระดิ่งกันนะครับผมทำให้ไม่พลาดคลิปใหม่นั่นเองนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นตัวละครไหนนั้นนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับกับ Channel Artornative นะครับชื่นชอบผมกดไลค์ด้วยนะครับผมยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมโยโย่เย่